ออกมาทำไม ฮะ ออกมาทำไม ผู้สาวมาหา <laughs> ผู้สาวมาหา นั่งไกลเลยอ่ะ คอมดอ คอม เห็นนั่งนิ่งตั้งนานแล้ว หนาวบอ หนาวบอ ฮะ หนาวไหม คอมดอ นั่งนิ่ง หายใจเปล่านะ หายใจไม่นอนะ เจ้าบ้านก็หยิ่ง เจ้าบ้านก็หยิ่งเข้าบ้านไปแล้ว ผู้สาวมาหาเข้าบ้านเฉยเลย ทำไมไม่เรียกผู้สาวเข้าบ้านล่ะ ฮะ โอ้ยหนอ คนหล่อเนี่ย แมวหล่อเนี่ย ไม่สนใจเลย ผู้สาวมาหาเนี่ย <laughs> โอ้ยหนอ นั่นไง อาหารก็มีอยู่น่ะ อาหารเม็ดน่ะ จะกินอะไรอ่ะ อืม กินหนมป่ะ กินหนมไหม เอาหนมไหม ผู้สาวมาหาไม่สนใจเลย <laughs> ผู้สาวมาหาไม่สนใจเลย โอ้ย ต้องมี ของจ้าง <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรเลย บอกแล้วว่ามันหนาวไม่เชื่อ ออกไปแล้วก็วิ่งเข้ามา วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่